ในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ ก็ต้องมารณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออกด้วยการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายค่ะ
ค่ะ
ซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่บุคลากรของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา ก็มาร่วมกันทำกิจกรรม ชาวสสจโคราชร่วมกัน Big cleaning day กำจัดยุงลาย เพื่อที่จะเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างให้กับประชาชนค่ะ ที่ด้านหน้าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ทางด้านนายแพทย์ชาญชัยบุญอยู่ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา ได้เปิดกิจกรรมรณรงค์ชาวสสจโคราช ร่วมใจ Big cleaning day กำจัดลูกน้ำยุงลาย ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่บุคลากรของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยแหละค่ะ มาร่วมกันทำกิจกรรม เพื่อเป็นต้นแบบจากหน่วยงานด้านการดูแลป้องกันโรคไข้เลือดออกจากยุงลายค่ะ
โดยทุกกลุ่มงานนะคะก็ได้ร่วมกันดำเนินกิจกรรม Big cleaning day ค่ะกำจัดลูกน้ำยุงลายในทุกพื้นที่ครอบคลุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาเพื่อลดภาระขอไปค่ะลดภาชนะเสี่ยงนะคะที่ก่อให้เกิดเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายในสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาก็เนื่องจากว่าการเฝ้าระวังสถานการณ์โรคไข้เลือดออกตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามถึงสิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามพบผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกในประเทศไทยนะคะมีผู้เสียชีวิตแล้วรวมทั้งหมด สิบห้า ราย ซึ่งจังหวัดที่มีอัตราป่วยต่อแสนประชากรสูง ห้า ลำดับค่ะ ก็ได้แก่ หนึ่ง นะคะ จังหวัดชัยภูมิ สอง จังหวัดระยอง สาม จังหวัดขอนแก่น สี่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็ ห้า จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ส่วนจังหวัดที่มีอัตราเสียชีวิตสูง เก้า จังหวัดค่ะ เรียงลำดับของประเทศไทยเนี่ยอันดับที่หนึ่งก็คือหนองคาย สอง สระแก้ว สาม สุโขทัย สี่ พะเยา ห้า ยะลา หก สระบุรี เจ็ด ระยอง แปด นครปฐม และ เก้า นครราชสีมาค่ะ ซึ่งไข้เลือดออกในจังหวัดนครราชสีมานั้นอยู่ในลำดับที่ เก้า ของประเทศ พบว่ามีผู้ป่วย สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ราย อัตราป่วย เก้าสิบสองจุดเก้าเจ็ด ต่อแสนประชากร มีผู้เสียชีวิต สอง ราย อัตราเสียชีวิต ศูนย์จุดศูนย์แปด ต่อแสนประชากรค่ะ
แล้วก็จากสถานการณ์ดังกล่าวนะคะ พบว่าจังหวัดนครราชสีมา มีผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกกระจายทั้ง สามสิบสอง อำเภอค่ะ แล้วก็เกิดพื้นที่เป็น เจเนเรชั่น สอง นะคะ ในหลายอำเภอด้วยกัน จากการพยากรณ์โรคไข้เลือดออกของกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุขค่ะ ก็แจ้งว่าจะมีการระบาดของโรคไข้เลือดออกนะคะ เกินค่ามัธยฐานถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงฤดูฝนค่ะ ก็คือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนกันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม และจากการที่มีผลการสำรวจนะคะในเรื่องของค่าดัชนีลูกน้ำยุงลายในสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา ก็พบค่า ซี ไอ ค่ะเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ส่วนวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง ค่ะ ป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออก ในสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยแหละค่ะ สอง เพื่อเป็นตัวอย่างการดำเนินกิจกรรม Big cleaning day กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ในสำนักงานสาธารณสุขให้กับหน่วยงานในระดับอำเภอได้เห็นนะคะ แล้วก็จะได้ไปทำตาม ข้อ สาม ค่ะ เพื่อลดอัตราป่วยโรคไข้เลือดออก ในบุคลากรสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดซึ่งกิจกรรม Big cleaning day นี้การกำจัดลูกน้ำยางลายุงลายเนี่ยก็เป็นมาตรการที่สำคัญในการควบคุมป้องกันโรคไข้เลือดออกค่ะ